สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเทคนิคการใช้เครื่องมือในการปรับแต่งรูปภาพในโปรแกรม Adobe Photoshop Lightroom นะคะค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราเข้าสู่โปรแกรมเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้นะคะ ให้เราไปที่ Library นะคะ Library จะเป็นการ Import รูปภาพเข้ามาในโปรแกรมนะคะ ไปคลิกที่ Import เลยค่ะ เมื่อคลิกที่ Import นะคะ จะเป็นการจะปรากฏไฟล์นะคะปรากฏโฟลเดอร์นะคะ เพื่อให้เราคลิกเลือกโฟลเดอร์ที่เรามีรูปภาพนะคะ ภายในคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับ แฟลชไดรฟ์หรือว่าการ์ดได้นะคะ ในที่นี้เราเลือกมาโฟลเดอร์ที่เราต้องการแต่งนะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาเนี่ยจะมีปุ่ม Check All กับ Uncheck All นะคะ Check All นี่จะเป็นการเลือกทั้งหมดนะคะ กับ Uncheck All คือไม่เลือกทั้งหมดนะคะ แต่สามารถติ๊กบางรูปภาพได้นะคะ แต่ในที่นี้เราจะเลือก Check All นะ จากนั้นก็กด Import เลยค่ะ เมื่อกด Import นะคะมันจะเป็นการนำรูปภาพเข้ามาอยู่ใน Library นะคะ มาอยู่ในโปรแกรมนะคะ เพื่อเราจะได้ทำการตกแต่ง จากนั้นนะคะให้มาที่ Develop นะคะ Develop นะคะ จะเป็นแท็บเครื่องมือในการปรับแต่งรูปภาพนะคะ โดยใน Develop นะคะ เราสามารถเลือกคลิกรูปภาพนะที่เราต้องการจะแต่งนะคะ ในที่นี้จะขอติ๊กรูปภาพ ตรงนี้นะคะ จะเป็นแถบ Histogram นะคะ Histogram จะเป็นแถบที่ปรากฏนะข้อมูลของภาพนะคะ ว่าเราถ่ายด้วย f เท่าไหร่นะคะISO เท่าไหร่ Speed Shutter เท่าไหร่นะคะส่วนด้านล่างเนี่ยค่ะจะถัดมาอันแรกCrop Overlay นะคะ จะเป็นการครอบตัดรูปภาพนะคะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ ได้คลิกแล้วก็ลากนะคะ คลิกแล้วก็ลากเมาส์ แล้วก็เราสามารถหมุนได้ตามความต้องการเลยนะคะ เห็นไหมคะเมื่อเราต้องการให้รูปภาพครอบรูปภาพเป็นแบบนี้นะคะ เราก็คลิก Done นะคะทำแต่ถ้าเราไม่ต้องการก็คลิก Reset ก็ไปเครื่องมือถัดไป เครื่องมือถัดไปจะเป็น Spot Removal นะคะ Spot Removal จะเป็นการลบสิวจุดด่างดำนะคะสำหรับเมื่อเราไปถ่ายภาพที่เป็นแบบ Portrait มาแล้วก็แบบมีไฝมีสิวอะไรนะคะเราสามารถใช้เครื่องมือนี้ในการลบได้นะคะ ต่อมา Red Eye Correction นะคะ Red Eye Correction จะเป็นการแก้ไขตาแดงค่ะ อย่างเช่นเราถ่ายภาพมาแล้วแบบติดตาแดงเนี่ยค่ะเราสามารถใช้เครื่องมือนี้ในการแก้ไขรูปภาพค่ะ ต่อมาคือ Gradient Filter ค่ะ Gradient Filter จะเป็น เหมือนการใส่ฟิลเตอร์นะคะก็จะเป็นการแบบลากนะคะคลิกแล้วก็ลากนะ จะใส่แสงแบบฟุ้งๆหน่อยเหมือนกับแสงอาทิตย์เข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะแล้วก็สามารถปรับโทนสีของภาพ มีเหลืองๆหน่อย แล้วก็ปรับโทนนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน เขียว ม่วงนะทีนี้ก็จะปรับเหลืองๆหน่อย แล้วก็สามารถคลิกนะ ปรับได้ตามความต้องการ เมื่อเราต้องการแบบนี้แล้วก็คลิกนั้นค่ะ เครื่องมือต่อมาก็จะเป็น Radial Filter นะคะจะเป็นเหมือนกับ Gradient Filter นะคะมาจะเป็น Adjustment Brush นะคะจะเป็นแปรงที่ใช้ลบ อย่างเช่นเพิ่มหน้าขาว แปรงที่ใช้เฉพาะจุดนะคะ ค่ะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือนะคะแบบ เบสิกนะคะ อันแรก Temp นะคะ Temp กับ Tint นะคะจะเป็นการปรับโทนภาพนะคะ ปรับโทนภาพให้ดู เหลือง โดยจะมีสีน้ำเงินสีเขียวสี ม่วงนะคะ ต่อมา Exposure นะคะ Exposure จะเป็นการปรับความสว่างของภาพนะคะ ต่อมา Shadow นะคะ Shadow จะเป็นการปรับ ความเข้มความเพิ่มแสง ขึ้นมาหน่อย ต่อมา White กับ Black นะคะ White Black จะเป็นการปรับความอิ่มตัวของสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ เราปรับให้ดูนะ ใครก็ปรับได้ตามใจชอบ Clarity จะเป็นการปรับความคมชัดของภาพนะ ปรับลงมาก็จะเป็นนุ่มๆหน่อย ปรับขึ้นไปก็ จะภาพก็จะให้ความชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ Vibrance นะคะ Vibrance จะเป็นการปรับความเข้มนะคะ ปรับความเข้มของภาพ ถัดมา Saturation นะ Saturation จะเป็นการปรับความอิ่มตัวของสีนะคะ ค่ะ ต่อมา Turn Curve นะคะ ก็จะเป็นการปรับเหมือนคล้ายๆกับ Photoshop อะค่ะ จะมีไฮไลท์ มี Light มี Dark มี Shadow นะคะ แล้วก็ปรับ สี เห็นไหมคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ จะทำให้ดูวินเทจหน่อย ปรับ Shadow ขึ้นมาเนี่ย คือ ต่อมานะคะ ในแท็บนี้นะคะ จะเป็นการปรับสีนะคะ ใครที่ชอบ สีปรับสีละเอียดหน่อยก็สามารถปรับได้ตามใจชอบนะ ตามความต้องการเลยนะคะ ต่อมานะคะ เลน correction นะคะ color อะไรนะคะ จะมีเลนแบบ manual นะ manual จะเป็นการปรับเลนเหมือนในเลนกล้องอะค่ะ สามารถปรับได้นะ ต้องการแบบไหนก็คลิกเลยนะคะ ต่อมานะคะเอฟเฟกนะ ในส่วนของเอฟเฟกจะเป็นการปรับความขอบมืดนะคะ ขอบมืดหรือว่าปรับขอบให้สว่างก็ได้นะคะ เครื่องมือก็จะแบบคล้ายๆกัน นะเราปรับ ให้ดูภาพดู soft ๆหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็น เครื่องมือต่างๆที่เทคนิคการใช้เครื่องมือต่างๆนะคะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นการเปรียบเทียบภาพนะคะ ว่าภาพ before after ก่อนหน้าแล้วก็ภาพที่เราแต่งนะคะ สามารถดูได้เลือกดูได้หลายๆแบบนะคะ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ แบบนี้ หรืออีกภาพเดียวนะคะค่ะ ในจุดเด่นๆของโปรแกรมนี้เลยนะคะโปรแกรม Photoshop Lightroom เนี่ยนะคะจะเป็นการที่เราแต่งภาพได้หลายๆภาพโดยที่เราไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่นะคะโดยที่เราไปคลิกรูปภาพใหม่ที่เราจะแต่งนะคะ จะทำให้ดูนะ คลิกนะคะ จากนั้นก็กด Preview ค่ะ ค่ะมันจะเป็นการนำค่าที่เรา ปรับไว้จากภาพแรกที่เราแต่งนะคะมาใส่ในภาพนี้นะคะต่อมาจะทำอีกก็ คลิกนะคลิกภาพใหม่แล้วก็กด Preview นะ ค่ะก็จะได้เหมือนกันเลยค่ะจะเป็นการปรับ ภาพนะคะ ภาพต่อมา ถ้าต้องการก็ กดแล้วก็ Preview ค่ะเด่นของโปรแกรมนี้เลยนะคะโดยที่เราแบบไม่ต้องไปนั่งปรับแต่งภาพใหม่เรื่อยๆนะคะโดยเราแบบแต่งภาพเดียวแล้วก็นำมาใช้ได้ในหลายๆภาพนะคะ ค่ะสำหรับการบันทึกนะคะจะไปที่ไฟล์นะคะไปที่ไฟล์แล้วก็ Export นะคะ ค่ะ Export จะมีให้เลือกนะคะว่าเราจะบันทึกลงไหนนะคะจะมีอีเมล Hard Drive CD DVD นะคะในที่นี้ก็เลือก Hard Drive นะคะจะเป็นการบันทึกลงคอมพิวเตอร์ของเรานี่ก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรมากนะคะแล้วแต่คนจะไม่ลงรายละเอียดนะ ก็คลิก Export เลยค่ะ Export จากนั้นก็ไปเลือกโฟลเดอร์นะคะที่เราจะเซฟนะ เซฟในนี้แล้วกัน เซฟเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นการ Export รูปเป็นการเซฟรูปออกไปนะคะ การนำเสนอเทคนิคการใช้เครื่องมือในโปรแกรม Adobe Photoshop นะในครั้งนี้ค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ อยากจะทดลองใช้หรือยังไม่เคยใช้นะคะ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเทคนิค การสอนในวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ